มามาดูกันช่วงนี้โอ้โห นะมาดูกันช่วงนี้ นะยังอยู่กับการรับเหมา ตัดอยู่เอ้ยอยู่กับการพ่อค้าเหมาอยู่นะ อาเกเดอร์ขายไม่ออกแล้วก็ตัดเศษเหล็กเลย นะนี่ว่า เพราะว่าเหล็กตัวนี้มันไม่ไม่พอนะฮะไม่พอ น้ำหนักไม่ได้ก็เลยมาตัดเอาตัว เกเดอร์เลยโอ้โหเขาตัดแล้วมากเลย ดูดไม่ขึ้นเลยเหรอ โอ้โห ทุบเลยเหรอ โอ้ เดี๋ยวไปทางนั้นก่อน อันตราย นี่ เหล็กรถมันยัง ไม่พอฮะก็เลยจะตัด เอาเหล็กไปใส่เกเดอร์โอ้โหอะไรเกเดอร์มาเครื่องขมิ้นสวยๆเลยนะเครื่อง เนี่ยโอ้โหตัดแล้วหรอบอกโอ้มีอะไรป่ะเนี่ย ไม่ได้จงอะไรไว้เลยบ้างเนี่ย ไอ้ หมูสูยางดีโอ้โห อุ้ย เดี๋ยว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  ยางนี่สวยๆเลย นะยางนี่สวยต้องน่าจะ เกือบหกเส้นละ โหดูดไม่ขึ้นสักอันเลย ไม่ขาจูรูเลยว่ะ เหล็กนี่ยังหนาตาช้างเลยดูดิ ไมโครติง กระเทาะยังไม่อันนั้นอะไรเลย ดูดิ ไม่ขยับเลยครับ อือหือ เออยางระเบิดนั่นน่ะ แม่ก็บอกไฮดรอลิกก็ตัดเลยนะฮะ แม่นบอ ตัดเลย ไม่ก็บอกไฮดรอลิกเล็กๆอย่างงี้ขายง่ายได้เลยคุณนะตัวใสๆนะ
ตัดทิ้งหมด
โอ้นกเอี้ยงมันมาเฮ็ดห้างใส่บ่เนาะ มาทำรังใส่บ่เนี่ยนกเอี้ยง อ๋อดูดไม่ขึ้นเลยครับ อืม เหล็กหนักเลย ได้ออกบ่มาเนี่ย
นะ
เรือเรือยักตัน
ก็ก็ก็ตัดสามสี่ตันก็พอแล้วเด้
โอ้สามสิบตันก็พอละ
เอาตัดแค่เพิ่มแค่ตัวนี้เดียว
อ๋อตัดไอ้คอมัน ว้าไม่ตีงเลย เอา นะฮะโอ้โหก็บอกไฮดรอลิกไม่มีเกียร์ของไว้เลยพวกเราเหมานี่ ก็บอกยาวๆนี่ก็ตัดเลยนะครับนี่ เนี่ย นู่นนู่นนู่น ก็บอกงั้นก็ตัดเลยนะฮะสาย control control นะใบมงใบมีดเนี่ยตัดหมดเลยนะ โอ้โหยางอย่าให้มันอันนั้นเด้อนี่โอ้กระบอกตัวนี้ตัวเล็กๆเลย นะฮะกระบอกเล็กๆเล็กๆอย่างนี้เขาเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะอยู่นะ โอ้ยางครั้งนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะนี่ตรงนี้ โอ้โหตัด ตัวนี้มันซึมนะ ตัดนี่น่าจะไม่มี อ๋อ เนี่ยเนี่ยกระบอกตัวนี้ครับไม่ใหม่เลยเนี่ย บอกไฮดรอลิกตัวนี้ โอ้ปั๊มครับ เศษเหล็กหมดเลยนั่นน่ะ นี่เครื่องตัวนี้นี่ เนี่ยมันจะเป็นรุ่นรุ่นรุ่นตัวไหนไม่รู้เดี๋ยวมันไปมีโบกเลยนะ เนี่ยเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องดีเลยนะ สตาร์ทติดชึ่งเลยเครื่องขมิ้นเนี่ย เนี่ย เครื่องเนี่ยเขาจะขายเป็นตัวนะ เดี๋ยวมาถามผู้รับเหมาเองนะครับว่าเขาจะขายเท่าไหร่ เนี่ยฮะเครื่องมัน เครื่องยังใหญ่เลย ว้า โอ้ดูดิต้นไม้ ขนาดเล็กๆเองมันเข้าไปได้ไงเนี่ย นี่ มันสอดเข้าไปได้ไงเนี่ย เนี่ย โอ้ย
มันเสียดายเราเสียดายพวกปั๊มมันนะ
อ่าเศษเหล็กไว้เลยอ่ะฮะ นี่ครับเครื่อง นี่เป็นรุ่นนี้เลย จี ดี สามเจ็ดหก เอช นะฮะ เป็นโคมาสุ อะไรเอารีบๆหน่อยนะเดี๋ยวไปหมดก่อนนะฮะ ถ้าใครจะเอาอะไรมาซื้อเลยนะฮะราคาถูกอยู่ นะแต่ไม่เป็นชิ้นตัดเป็นชิ้นเป็นอันนั้นเลย เป็นราคาแบบ ราคาแบบอะไรนะแต่ไม่ไม่แพงหรอกนะฮะ ลองมาดูกันครับนะฮะอยู่ที่ร้านมาวินนะฮะ ยังอยู่เหมือนเดิม